สวัสดีครับวันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยวข้าวแถวตำบลนาดีจังหวัดสุรินทร์เนาะ เกี่ยวช่วงกลางวันเลยวันนี้ รถมาจากตำบลคอโคนเพื่อนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะมาเกี่ยวที่ตำบลนาดี เป็นข้าวหอมมะลิ105เพื่อน ไม่ค่อยเยอะเนาะส่วนมากก็ จะปลูกข้าวนาปีมากกว่าจะสุกตอนเดือนพฤศจิกานี่ก็ เป็นข้าว105ก็ จะสุกก่อนนิดหนึ่งกว่าจะเดือน นี่ก็จะเกี่ยวก่อนเพื่อน เกือบเสร็จแล้วเหลือแค่ประมาณ1แปลงทำมาไม่ทันเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตอนเกี่ยว ไปเรื่อยๆครับ คันใหญ่เนาะเพื่อนคนมารอเยอะมาก คนมารอคิวเยอะมากเพราะว่าไม่ค่อยมีรถมา แค่มาแค่คันเดียวทีนี้ คนมายืนรอบนถนนเต็มไปหมดเลย โอ้ ในนายังมีน้ำอยู่เพื่อนมองไปเห็นน้ำในทุ่งนาอยู่ แต่ถือว่าเกี่ยวดีอยู่เกี่ยวเร็วมากเลย ขนาดในน้ำ ก็ยังเกี่ยวได้เพื่อนน้ำเยอะมาก โอ้ฟางออกดีมากเลย ข้าวไม่ได้ล้มเนาะ ข้าวยังตั้งอยู่ก็เลยเกี่ยวง่ายนิดหน่อย ไม่ได้แช่น้ำเนาะ วิ่งได้ คล่องตัวมากเพื่อน เกี่ยวได้ปกติ มีน้ำอยู่ อัดฟางอัดลงอัดไม่ได้หรอกเพื่อนเพราะว่ามีน้ำ เจ้าของนาก็ มาหอบฟางใส่รถเอาเนาะไม่ได้อัดเนาะ เพราะว่าเอารถลงมาอัดไม่ได้เพราะว่าเปียกแล้วเพื่อน ดินยังเปียกอยู่มากเลยน้ำยังมีอยู่ ชาวบ้านยืนรอเต็ม บนถนนนั่นเพื่อนรอ ว่าเกี่ยวให้ใครก่อนใครเนาะเพราะว่ารถมาหนึ่งคัน รถเกี่ยวมาแค่หนึ่งคันชาวบ้านมารอเยอะมากเลย ทุ่งนาก็จะยาวไปจากถนนไปข้างหลังเนาะ มองไปไกลนิดหนึ่งเพื่อน เมื่อกี้เราเดินเข้าไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เราเดิน มาอยู่กับใกล้ชาวบ้านเนาะ กำลังยืนรอเมื่อกี้ เต็มถนนเลยรอคิว ว่าจะเกี่ยวให้ใครก่อนใคร <laughs> รถมาหนึ่งคันเนาะก็เลยบางคนก็รีบเนาะ วันนี้ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีรายได้เพื่อนต้องการขายข้าวบางคนเนาะเพื่อเอาไปเกี่ยวข้าวนาปีต่อ ก็เลยต้องอยากเร่งเกี่ยวนิดนึง ชาวบ้านมารอกัน มีน้ำอยู่เพื่อนๆสังเกตอยู่ในทุ่งนานี่น้ำเยอะมากเลย แต่ฟางข้าวก็ออกดีอยู่เพื่อนนี่ ถือว่าเกี่ยวได้เร็วอยู่เพื่อนขับได้เร็วอยู่ขนาดน้ำเยอะอยู่ มองไปเห็นสีขาวๆเป็นน้ำเลยเพื่อน ชาวบ้านมายืนมองอยู่ยืนรออยู่ เจ้าของก็ขนฟางใส่รถด้วย เพราะว่าอัดฟางไม่ได้น้ำเยอะ เอาได้เฉพาะที่ยังไม่เปียกน้ำเพื่อเอาไปให้วัว
ទៅអាតឡើងចាស់ថ្ងៃមក។